สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ <laughs> หลังจากได้กินส้มตำนะคะ ก็จะพามากินร้านเพื่อนค่ะ ชื่อร้าน Sitdown Please ค่ะ มีเมนูแบบนี้นะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้าน Sitdown Please ค่ะ
อ่า บริเวณไหนตั้งอยู่สถานที่
อยู่หน้าโรงพยาบาลชุมพรนะคะ
เมนูมีอะไรบ้างคะ
เมนูมีเยอะแยะเลยนะคะ
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
อันนี้นะคะอย่าลืมมานะคะ
อันนี้อันนี้เจ้าของร้านคนสวยนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านกันนะคะ
อันนี้ค่ะเค้กค่ะเค้กด้านนี้นะคะ
โอเคเค้กเค้กเค้ก
อันนี้เค้กนะคะ
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยแหละ แต่ไม่ได้สั่ง
อันนี้วิดีโอ
อ่าเครปกล้วยหอมค่ะ ราคาหกสิบห้าบาท น่ากินไหมคะ
น่ากินมากเลยค่ะ แนะนำให้มาลองนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลชุมพรเลยค่ะ ข้างหน้าเลยนะคะ
เป็นเครปกล้วยหอมทานกลับบ้านนะคะ
อร่อยจนต้อง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยจนต้องสั่งกลับบ้านเลยอะค่ะ สภาพบรรยากาศร้านด้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลชุมพรค่ะ